โตโยต้า รีโว่ Z Edition คันนี้ลูกค้าที่มีเครดิต หนึ่ง ปีขึ้นไปผ่อนงวดเพียง หกพันสี่ร้อย บาทตลอดสัญญาครับ ชมเลย สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้นะครับอยู่กันที่สำนักงานใหญ่นะครับมีรถหนึ่งคันนะครับผมดีๆมาให้กับคุณลูกค้าวันนี้ก็พิเศษพิเศษกับค่างวด หกพัน กว่าบาทนะครับผมมาสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผม Toyota Hilux Revo Smart Cab สองจุดสี่ Z Edition นะครับผม J Plus นะครับผมปี สองพันสิบเก้า แต่ว่าจดใช้งานปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับผมคันนี้เปิดราคาให้เพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวด หกพันสี่ร้อย บาทสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี หนึ่ง ปีขึ้นไปครับผมมาดูนะครับสำหรับคันนี้เริ่มต้นกันที่สีเลยนะครับอ่าสีจะเป็นสีขาวนะแบบนี้เลยเป็นสีขาวล้วนสวยงามสีเดิมโรงงานนะครับผมไม่เคยตกแต่งคันนี้สวยงามขัดสีเฉยๆนะครับด้านหน้านะครับมาด้วยกระจังหน้าสีดำนะครับโลโก้สีเงินโครเมียมนะครับผมตัดมาด้วยกระจังหน้าขอบโครเมียมแบบนี้แล้วก็ไฟหน้าขาวใสเลยนะครับอ่าไร้ริ้วรอยนะครับน่าใช้งานมาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมคันนี้พร้อมเลยนะ มาดูด้านข้างนะครับเนี่ยด้านข้างจะเป็นโป่งใหญ่แบบนี้นี่คือ Z Edition แท้โป่งใหญ่แบบนี้เลยนะครับสีเดิมเคาะดูได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือล้อยางผมเบิกให้ใหม่สี่เส้นเป็นล้อยางใหม่เลยนะครับผมยางเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยดอกใหญ่ๆหนาๆใช้งานกันยาวๆล้อจะเป็นล้อเดิมนะครับ คันนี้ได้กุญแจรีโมทครับไปดูภายในต่อครับผม เนี่ยโอ้โหภายในอย่างสวยเลยนะครับเนี่ยภายในก็คือเลขไมล์วิ่งมาเพียง แปดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับผมเลขไมล์น้อยรถสวยนะครับสภาพเดิมกริป ภายในแอร์แบ็ก ถึงสามลูกนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาหกสปีดระบบเครื่องเสียงเล่นได้ปกตินะครับผมอ่า โอ้สวยงามจริงครับผมเบาะท่ากำมะหยี่แบบนี้นั่งนุ่มสบายด้านหลังก็เดี๋ยวผมหาที่รองมาให้อีกนะครับผมแม่แรงยางอะไหล่ครบเซ็ตนะครับคันนี้ออกรถฟรีดาวน์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับศูนย์บาทเลยนะครับลูกค้าส่งต่างจังหวัดฟรีฟรีภาษีพรบฟรีค่าจัดโอนด้วยนะครับด้านท้ายนะครับผมมีไฟท้ายจุดที่สามนะตรงนี้เลยนะอ่า ตรงนี้นะครับผมจะเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะอ่าสวยนะครับไม่แตกเลยนะเนี่ยกันชนท้ายพร้อมนะครับผมโอเคเราไปรับชมกันในห้องเครื่องยนต์กันต่อครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้กันเลยครับคันนี้นะครับผมผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีดีเซลนะครับคันนี้เครื่องยนต์สวยเดิมนะครับแผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับมอกเดิมคานหน้าเดิมทุกจุด รอยแต้มสีจากโรงงานรูกลมรูเหลี่ยมน็อตเดิมนะครับไม่เคยขันนะคันนี้อ่ามาฝั่งนี้มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส โรงงานนะครับผมคันนี้ สวยเดิมนะครับฝาเดิมทุกจุดนะคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ด้วยเนี่ย ดูได้เลยเหล็กวัดตรงนี้นะครับผมไม่มีควันนะตัวนี้ก็คือเครื่องไม่หลวมอ่าเครื่องไม่หลวมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญคันนี้ผมได้ทำการตรวจสอบจากทางขนส่งให้เรียบร้อยครับ ลูกค้าท่านที่สนใจคันนี้นะผม TOYOTA HILUX REVO Smart Cab สองจุดสี่ J Plus Z Edition ปี สองพันสิบเก้า จด สองพันยี่สิบ คันนี้ผมเปิดราคาให้เพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผ่อนงวด หกพันสี่ร้อย บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมอ่าฟรีภาษีพรบฟรีค่าจัดโอนฟรีค่าดำเนินการค่าทำสัญญาและที่สำคัญก็ส่งมอบรถถึงต่างจังหวัดฟรีมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปีเต็มนะครับลูกค้าท่านที่สนใจรีบโทรเข้ามาสอบถามผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ครับ